สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดฝรั่งยังเลื่อมใสหลวงตาชื่น เมื่อวันที่ 15 ธันวาคมเพจบิ๊กเรียนได้โพสต์ข้อความระบุว่าฝรั่งยังเลื่อมใสศรัทธาหลวงตาชื่นท่านเมตตามากพระที่กราบไหว้ได้สนิทใจอำเภอว่านใหญ่จังหวัดมุกดาหารขอบคุณตั้มดัมซิ่งเมื่อภาพดังกล่าวได้ถูกส่งต่อกันไปเรื่อยๆต่างก็มีชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากแม้แต่คนต่างชาติต่างภาษายังศรัทธาหลวงตาชื่นท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ